มาเรียนกันต่อนะครับลูกนะในหน้าที่ สิบสาม ของ Workbook ป สอง นะครับ นะสำหรับหนังสือ New Say Hello to นะครับ คุณครูก็จะเร่งทำให้นะครับ เพื่อนักเรียนใกล้จะสอบปิดเทอมแล้วนะครับนะก็เร่งกันเต็มที่นะลูกนะ หน่วยที่สองนะครับ Unit ทู นะครับ หรือบทที่สองนั่นเอง In my class in แปลว่าในนะครับ my แปลว่าของฉัน class แปลว่าห้อง ในห้องของฉันในที่นี่หมายถึงห้องเรียนนะครับนะ ย่อมาจาก classroom นะครับนะไม่ไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องอื่นนะหมายถึงห้องเรียนนะครับนะคุณครูก็เขียนให้ว่าห้องเรียนเลย คำสั่งบอกว่า match match แปลว่าจับคู่นะครับ and และ trace นะครับ trace แปลว่าแกะรอย แต่ในที่นี้หมายถึงให้เขียนตามรอยนี่นะครับ รอยที่เขาทำตัวประเอาไว้เนี่ยนะครับ ศัพท์แรกเขาให้เขียนเราก็เขียนลงไปเลยนะลูกนะว่า a door นะครับ คือให้เขียนตามรอยก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า trace นะครับ นี่คุณครูเขียนกับเมาส์เขียนยากนิดหนึ่งนะครับนะไม่ว่ากันนะ เขียน อาจจะเขียนไม่ค่อยตรง a door นะครับ แปลว่าประตู เพราะฉะนั้นเราก็ขีดให้ภาพมันตรงกันนะครับ กับรูป เดี๋ยวคุณครูก็ต้องทำให้เล็กนิดหนึ่งนะครับนะจะได้เห็นรูป โอเคครับ เพราะฉะนั้นประตูลูกก็ขีดเส้นลงมาที่รูป ประตูนะครับ นี่ประตูอยู่นี่นะครับ ประตู นะครับ ส่วนภาพที่สองนักเรียนก็เขียนนะครับ a window นะครับ เขียนทับลงไปเลยนะครับ แปลว่าหน้าต่าง เราก็ ขีดลากมาที่หน้าต่างนะครับ นะขีดมาที่หน้าต่างนี่คือหน้าต่าง ข้อที่สาม chalkboard นะครับ chalkboard นักเรียนจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับนะส่วนมากจะได้ยินว่า blackboard นะครับ black แปลว่าดำ black แปลว่าสีดำนะครับ B L K B L A C K B O A R D นะครับนะ blackboard board ก็แปลว่ากระดาน มัน blackboard แปลว่ากระดานดำในที่นี้ chalkboard ก็เหมือนกันนะลูกนะ chalk ก็แปลว่าชอล์กที่ใช้สำหรับเขียนนะครับ chalkboard ก็คือกระดานที่ไว้สำหรับเขียนชอล์กก็คือกระดานดำนั่นเองความหมายเดียวกันนะ แต่กระดานกระดานดำสมัยนี้สีเขียวนะครับ แต่นักเรียนไม่ต้องไปเรียกว่า green board นะ <laughs> ก็ไม่ใช้กันนะครับ โอเคนะ ใส่มุกเข้าไปบ้าง ก็ไหนกระดานดำแล้วครับ นี่นะครับ กระดานดำออกเขาขีดให้แล้ว B R O O M นะครับอ่านว่า broom นะครับ แปลว่าไม้กวาดนะครับ เราก็ขีดมาที่ไม้กวาด นะครับ a computer นะครับ ก็ขีดไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือหน้าจอนะ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับนะ ก็ขีดไปที่คอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะครับ หน้า สิบสาม ไปเร็วเลยนะครับ ไปต่อหน้า สิบสี่ เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.